ไม่มีอักษรรูนที่ลึกลับและลึกซึ้งในศิลปะการต่อสู้คำจารึกกฎมาจากสวรรค์และโลกกฎจารึกในโลกล้วนมีพลังวิเศษพลังของศิลปะการต่อสู้มาจากตัวมันเอง อย่างไรก็ตามหลังจากฝึกฝนศิลปะการต่อสู้เมื่อควบคุมกฎของจารึกพลังจะเพิ่มขึ้นสูงสุดในโลกนี้มีเต๋ามากมายที่ไม่สามารถแสดงออกมาเป็นคำพูดได้และสามารถเข้าใจได้เท่านั้น อย่างไรก็ตามศิลปะการต่อสู้สามารถสอนได้ด้วยคำพูดและศิลปะการต่อสู้ก็ง่ายมากเช่นกัน อย่างไรก็ตามหากคุณต้องการเข้าใจศิลปะการต่อสู้ที่เรียบง่ายนี้มันยากพอๆกับการเข้าถึงท้องฟ้า จักรพรรดิวูอธิบายอย่างละเอียดเขามอบทุกสิ่งที่เขาเรียนรู้มาตลอดชีวิตในความว่างเปล่าอันไร้ที่สิ้นสุด Jiang Chen ยืนหยัดต่อสู้กับจักรพรรดิวู จักรพรรดิวูยิ้มและกล่าวว่านั่นคือทั้งหมดที่ฉันสามารถสอนคุณได้คุณเพียงแค่ต้องจำไว้ว่าความแข็งแกร่งของคุณเองไม่ได้อ่อนแอกว่าพลังในโลก Jiang Chen กำหมัดของเขาและพูดอย่างขอบคุณขอบคุณพี่ ใหญ่เพื่อขอคำแนะนำจากคุณจักรพรรดิหวู่เดินไปโอบไหล่ของ Jiang Chen และพูดว่าไปกันเถอะกลับไปก่อนทั้งสองรีบออกจากความว่างเปล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ และปรากฏตัวอีกครั้งใน Duotianzong ในขณะนี้ยังมีอีกสองยุคก่อนการประชุมใหญ่ดูโอเชียน Jiang Chen อาศัยอยู่ชั่วคราวใน Duotianzong ตอนนี้ฐานการบ่มเพาะของเขาได้ทะลุทะลวงแล้วมันจะยากมากหากเขาต้องการที่จะทะลุผ่านอาณาจักรอีกครั้งและก้าวเข้าสู่อาณาจักรต่อไป จะใช้เวลาค่อนข้างนานในการชำระ ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องทำคือปรับอารมณ์ให้ดีขึ้น เมื่อ Martial Emperor อยู่ที่ระดับ สิบสี่ ของ Martial Realm เขาไม่สามารถควบคุมพลังสูงสุดของศิลปะการต่อสู้และ Heavenly Kung Fu ได้อย่างสมบูรณ์ เขาต้องย้อนกลับผ่านเส้นเมริเดียนและย้อนกลับการไหลเวียนของเลือดเพื่อที่จะทำให้สมองของเขาเป็นอัมพาต เพื่อเรียกพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในร่างกายของคุณ ตามที่จักรพรรดิวูกล่าวไว้การอยู่ในโลกแห่งมนุษย์เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสัมผัสกับสภาพจิตใจดังนั้นเขาจึงขอให้ Jiang Chen ไปเดินเล่นในโลกแห่งมนุษย์ในสองยุคนี้เพื่อฝึกฝน ถ้าเขาสามารถแสดงศิลปะการต่อสู้และทักษะแห่งสวรรค์ได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนในระดับที่สิบสี่ของศิลปะการต่อสู้แล้ว Jiang Chen สามารถเหนือกว่าเขาได้ หลังเขา Jiang Chen นั่งไขว่ห้างบนก้อนหิน สายลมที่พัดมาทำให้ผมยาวสลวยยุ่งเหยิง ผมบางเส้นบางการมองเห็นของเขาและการมองเห็นของเขาก็พร่ามัวเล็กน้อยคุณต้องการที่จะสัมผัสกับสภาพจิตใจของคุณในโลกของมนุษย์หรือไม่ Jiang Chen พึมพำเบาพึมพำเบา ในทันที ออร่าพลังจำนวนมากแตกต่างจากร่างกายของเขาและออร่าพลังเหล่านี้รวมเข้ากับส่วนต่างๆของสิบภูมิภาคที่ไม่มีที่สิ้นสุด ออร่าเหล่านี้ล้วนเกิดใหม่และกลายเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่เอี่ยม หรือมนุษย์ หรือพืช หรือสัตว์ทั่วไปบางชนิด นอกจากนี้ยังมีสัตว์ร้ายบางตัวที่ทรงพลัง พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตทุกชนิด Jiang Chen เต็มไปด้วยความคิดและร่างโคลนนับไม่ถ้วนผสานเข้ากับทุกวิถีทางของชีวิตในสิบขอบเขตที่ไม่มีที่สิ้นสุด และเริ่มสัมผัสกับชีวิตที่แตกต่าง สัมผัสประสบการณ์และฝึกฝนในโลกของมนุษย์ อวตารทุกตัวไม่มีเจตจำนงของ Jiang Chen ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงจุดจบ และความเข้าใจในชีวิตนี้จะแบ่งปันกับ Jiang Chen เท่านั้นไปจนตาย สองยุคผ่านไปในพริบตา Jiang Chen นั่งขัดสมาธิอยู่บนหินของภูเขาด้านหลัง ในช่วงสองยุคนี้ร่างกายของเขายังคงไม่เคลื่อนไหวเหมือนรูปปั้นหิน และในสองยุคนี้อวตารของท่านยังคงบำเพ็ญเพียรในภพปุถุชน ประสบสิ่งต่างๆได้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย และท่านค่อยๆปล่อยวางสิ่งต่างๆสภาพจิตใจของเขาดีขึ้นโดยไม่รู้ตัว สองยุคต่อมา Jiang Chen ได้มาถึงขีดจำกัดของศิลปะการต่อสู้ที่จักรพรรดิ ดับเบิลยู กล่าวถึงแล้วหัวใจของเขาเข้าสู่ทะเลที่เงียบสงบโดยไม่มีคลื่นแม้แต่ลูกเดียวเช่นเดียวกับท้องฟ้าที่ไร้เมฆซึ่งชัดเจนอย่างสมบูรณ์ ในขณะนี้เขายืนขึ้นเมื่อเขาลุกขึ้นพลังอันทรงพลังก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขาในทันทีพลังนี้มาจากร่างกายจากเลือดจากจิตวิญญาณจากทุกส่วนของร่างกาย และในใจของเขาก็เกิดพลังวิเศษขึ้น ระดับสูงสุดของศิลปะการต่อสู้และกังฟูสวรรค์คือพลังทางจิต Jiang Chen พึมพำเบาพึมพำเบายึด Heaven Sect ซึ่งเป็นห้องโถงใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญของไซซิ่ง Heaven Sect รวมตัวกันที่นี่และพวกเขากำลังรวมตัวกันเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องของไซซิ่ง Heaven Sect ต่อไป ในขณะนี้พวกเขาทั้งหมดมองไปที่ภูเขาแห่งจิตวิญญาณในระยะไกล เด็กคนนี้จักรพรรดิการต่อสู้ในห้องโถงใหญ่มีสีหน้าประหลาดใจเช่นกันและอดไม่ได้ที่จะชื่นชม มันเป็นเพียงสองยุคเท่านั้นและเขาได้มาถึงระดับสูงสุดของศิลปะการต่อสู้และความแข็งแกร่งของสวรรค์ช่างเป็นลมหายใจที่แข็งแกร่งจริงๆศักยภาพของแม่น้ำเฉินนี้ยิ่งใหญ่เกินไป โรงไฟฟ้าอื่นๆในห้องโถงทั้งหมดพูดและพวกเขาทั้งหมดตกใจกับรัศมีของ Jiang Chen โรงไฟฟ้าของไซซิ่งเฮฟเว่นเซ็กต่างก็ตกใจตกใจกับลมหายใจของ Jiang Chen ตกใจกับความแข็งแกร่งของ Jiang Chen และ Jiang Chen ยังคงยืนอยู่ที่ด้านหลังของภูเขาหลิงซาน หลังจากรู้สึกถึงพลังอันทรงพลังที่มาจากส่วนลึกของหัวใจเขาก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มเล็กน้อยที่มุมปาก เขากระจายออร่าของตัวเองและกระจายความแข็งแกร่งของตัวเองในขณะนี้เขาดูธรรมดามากไม่มีลักษณะพิเศษใดๆเหมือนคนธรรมดาทั่วไปในขณะนี้ชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบๆฮ่าฮ่าไม่เลวทันที ที่จักรพรรดิหวู่ปรากฏตัวเขาก็หัวเราะและชมเชยเจ้าหนูเจ้าช่างน่าทึ่งจริงๆแค่สองยุคเจ้าก็ไปตามทางที่ข้าเคยเดินทางมานานบางทีเจ้าอาจจะจริงๆสามารถสร้างศิลปะการต่อสู้ระดับที่สิบหกได้ Jiang Chen ยิ้มและพูดว่าเป็นการดีกว่าสำหรับพี่ชายที่จะสอน อัญญประกาศคู่โอเคอย่าดูถูกตัวเองแม้ว่าคุณจะอยู่ที่ระดับสิบสี่ของศิลปะการต่อสู้เท่านั้นและคุณอยู่ในความสับสนวุ่นวายเท่านั้นที่กลับสู่สภาพเดิมแต่ในการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายฉันอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคุณ จักรพรรดิหวู่ยังคงมีความเข้าใจบางอย่างเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของ Jiang Chen Jiang Chen เชี่ยวชาญทักษะเฉพาะมากเกินไปทิศทางสิบทิศของเรนหวงนั้นก้าวหน้าเกินไปและการสร้างแผนภาพลึกลับบวกกับความเข้าใจในศิลปะการต่อสู้ของ Jiang Chen ในตอนนี้ เขาอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ในการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตาย การเติบโตของข้าใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วถ้าข้าไม่เข้าสู่ Domination Realm ความแข็งแกร่งของข้าแทบจะไม่สามารถปรับปรุงได้และเจ้ายังมีที่ว่างให้เติบโตการบ่มเพาะของเจ้ายังไม่ถึงจุดสูงสุด และเจ้าได้เข้าสู่รุ่นที่สิบห้าแล้วระดับของมาเชียวเรียว เคออสกลับสู่ขอบเขตเดิมความแข็งแกร่งจะดีขึ้นอีกครั้ง อัญญประกาศคู่ถ้าเราอยู่ในขอบเขตเดียวกันคุณสามารถแขวนคอและทุบตีฉันได้คำพูดของ ดับเบิลยู หวงนั้นไม่ได้เกินจริงเลยเกี่ยวกับสิ่งที่จักรพรรดิหวูพูด Jiang Chen เพียงแค่ยิ้ม จักรพรรดิหวูนั่งลงบนหินที่ด้านข้างและถามด้วยรอยยิ้มคุณมีแผนอะไรต่อไป แผน Jiang Chen นั่งลงที่ด้านข้างคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ไม่มีวางแผนเพียงแค่รอในที่สิ้นสุดรอให้ปีศาจนอกโลกกลับมารุกรานอีกครั้ง หลังจากที่ปีศาจต่างดาวที่บุกรุกได้รับการแก้ไขแล้วฉันคิดว่าฉันจะเดินตามรอยเท้าของมารดาแห่งสวรรค์และโลกจักรพรรดิ ไปสู่อาณาจักรอันกว้างใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดและดูว่าอาณาจักรอันไม่มีที่สิ้นสุดเป็นเช่นไร พร้อมเพรียงกันเมื่อถึงเวลา จักรพรรดิหวู่ยังยิ้มและกล่าวว่าข้าก็อยากไปดูเช่นกันในโลกที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ข้าต้องการสร้างศิลปะการต่อสู้ระดับที่สิบหกและเข้าสู่อาณาจักรแห่งการปกครองตกลง Jiang Chen พยักหน้า ในประโยคง่ายๆประโยคเดียวพวกเขาบรรลุฉันทามตินั่นคือหลังจากกำจัดวิญญาณชั่วร้ายนอกท้องฟ้าแล้วให้ไปที่อาณาจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดเพื่อไล่ตามอาณาจักรแห่งการฝึกฝนที่แข็งแกร่งขึ้น ตอนนี้คุณสามารถไปดูจู่ๆได้จักรพรรดิหวูพูดด้วยรอยยิ้ม จักรพรรดิหวูไม่เคยอนุญาตให้ Jiang Chen เห็นทางชูชูมาก่อนเหตุผลหลักคือเพื่อทำให้สภาพจิตใจของ Jiang Chen เฉียบแหลมเมื่อบุคคลมีความอยากอยู่ในใจใจก็ระงับไม่ได้ความปรารถนามีหลายประเภท เมื่อคุณเห็นเพื่อนที่คุ้นเคยคุณจะอยากเห็นซึ่งเป็นความปรารถนาเช่นกันโดยเฉพาะญาติและเพื่อนของฉันเองสิ่งนี้ทำให้เกิดความปรารถนาอันแรงกล้า ตอนนี้ Jiang Chen ได้มาถึงขอบเขตของ ดับเบิลยู จือจิ้งแล้วเขาได้ฝึกฝนขอบเขตสูงสุดของศิลปะการต่อสู้และฝึกฝนความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาตอนนี้ Jiang Chen สามารถไปหาทางชูฉูได้อืม Jiang Chen นบยักหน้าเบาๆในขณะนี้เขายังคงต้องการเห็นทางจู่ๆศิลปะการต่อสู้มีความต้องการสูงมากในด้านสภาพจิตใจโดยไม่ลืมอารมณ์ทั้งเจ็ดและความปรารถนาหกประการโดยสิ้นเชิง Jiang Chen หลบและหายตัวไปในดูโอเชียนซอง ช่วงเวลาต่อมามันก็ปรากฏขึ้นในหลิงซานที่ซึ่งมนุษย์อาศัยอยู่แล้ว มันเป็นเวลาสองยุคแล้วที่ Jiang Chen ล่าถอยและงานใหญ่ของดูโอเชียนกำลังจะเริ่มขึ้นโรงไฟฟ้าทั้งหมดจากสิบอาณาจักรรวมตัวกันในจักรวาลที่ซึ่งนิกายดูโอเชียนตั้งอยู่เพื่อรอการเปิดตัวของงานใหญ่ และมนุษย์ที่นำโดยทางจู่ๆได้มาถึงสองยุคแล้วพวกเขาพบภูเขาแห่งจิตวิญญาณที่ค่อนข้างใกล้กับดูโอเชียนซองและตั้งรกรากอยู่ในภูเขาแห่งจิตวิญญาณนี้ชั่วคราว Jiang Chen ปรากฏตัวนอกลิ่งชาน เขายังคงปรากฏตัวในฐานะลูกชายของดูโอเชียนซองและเขาต้องการทำให้ทางจู่ๆประหลาดใจใครกัน ทันทีที่ Jiang Chen ปรากฏตัวสาวกจากภูเขาชูแอวนอกหลิงซานก็ปรากฏตัวขึ้นขวางทางเขา ศักดิ์สิทธิ์บุตรศักดิ์สิทธิ์หลังจากที่ได้เห็นรูปลักษณ์ของ Jiang Chen อย่างชัดเจนสาวกของชูชานเหล่านี้ก็ตกตะลึงในทันทีและรีบถอยห่างเพื่อหลีกทางให้ Jiang Chen Jiang Chen ยิ้มเบาๆเดินไปที่ด้านบนของลิ่งชานด้วยความก้าวหน้า บนยอดเขามีสิ่งก่อสร้างมากมายมนุษย์ที่แข็งแกร่งทั้งหมดอาศัยอยู่ที่นี่ชั่วคราวเพื่อรอการเปิดตัวของเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ที่ยึดท้องฟ้า ทันทีที่ Jiang Chen ปรากฏตัวมันกระตุ้นความสงสัยของมนุษย์ที่แข็งแกร่งจำนวนมาก ทันใดนั้นมีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นเขาเดินไปด้วยรอยยิ้มสดใสบนใบหน้าของเขาและพูดว่าพระบุตรคุณอยู่ที่นี่อาจารย์ผ่านมาสองยุคแล้วทำไมอาจารย์ไม่มารับฉันยึดสวรรค์นิกาย Jiang Chen มองไปที่เจียงฮุยสองยุคที่แล้วเขาเพิ่งก้าวเข้าสู่เคออสเรียวแต่ตอนนี้เขาได้ก้าวเข้าสู่เคออสเรียวแล้ว ความแข็งแกร่งนี้แข็งแกร่งมาก ในบรรดาลูกชายและลูกสาวของเขาเขาก็แข็งแกร่งที่สุดเช่นกัน แม้ว่าเจียงจิวเตียนจะเป็นเจ้าแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์และมีความสุขกับโชคของเผ่าพันธุ์มนุษย์แต่สองยุคที่แล้วเขาเป็นเพียงครึ่งก้าวสู่สภาวะวุ่นวายและครึ่งก้าวจากสภาวะวุ่นวายสู่สภาวะวุ่นวายนั้นยากเกินไป Jiang Chen เหลือบมองไปที่เจียงฮุยและเห็นร่องรอยของความชั่วร้ายในส่วนลึกที่สุดของใจเจียงฮุยทันที เขาซ่อนความชั่วร้ายนี้ไว้เป็นอย่างดี เป็นเช่นนั้นเอง เจียงฉีนี่ตระหนักได้ทันที เขาฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ระดับสูงสุด ฝึกฝนจิตใจและสามารถมองทะลุหลายสิ่งหลายอย่าง เมื่อจักรพรรดิหวู่พบเขาเป็นครั้งแรก เขาอาจเห็นผ่านความปรารถนาบางอย่างในใจของเขา ดังนั้นเขาจึงไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดเผยตัวตนของเขา จุดประสงค์คือทำให้เขาอารมณ์เสีย Jiang Chen ไม่ได้สนใจกับความชั่วร้ายและความแค้นที่ฝังลึกอยู่ในใจของเจียงฮุยมากนัก อย่างไรก็ตามเจียงฮุยเติบโตขึ้นมาใน Chaos Clan และได้รับการปลูกฝังให้เขามีความคิดที่จะแก้แค้นโดย ดับเบิลยู ดับเบิลยู เชียน เมื่อเวลาผ่านไปความชั่วร้ายและความขุ่นเคืองเหล่านี้จะค่อยๆคลี่คลายลง พี่ชายยุ่งกับงานใหญ่ดูโอเชียนและไม่มีเวลาหลังจากงานใหญ่ดูโอเชียนสิ้นสุดลงคุณสามารถไปที่นิกายดูโอเชียนและกลายเป็นศิษย์ของนิกายดูโอเชียนอย่างเป็นทางการ Jiang Chen พูดเบาๆในขณะนี้มนุษย์ที่แข็งแกร่งหลายคนก็ปรากฏตัวขึ้นเช่นกัน ดาวเฮง ดับเบิลยู เซี่ยวเหย่า เอเกสุ เก ดับเบิลยู ดี ทางจุจุและเจียงจิวเตียนและคนอื่นๆพวกเขาทั้งหมดรู้สึกถึงลมหายใจของ Jiang Chen บุตรศักดิ์สิทธิ์ทางจุจุมาก่อนเรียกแล้วถามว่าคุณบอกว่าหลังจากที่คุณมาถึงดูโอเชียนซองคุณจะบอกที่อยู่ของ Jiang Chen ตอนนี้ฉันรอที่นี่มาสองยุคแล้วคุณจะบอกไหมฉันอยู่ไหน Jiang Chen ดาวเฮงเริ่มถามเกี่ยวกับการประชุมใหญ่ดูโอเชียนโฮลี่ซันเจ้าช่วยเล่าเรื่องภายในเกี่ยวกับอาณาจักรลับดูเทียนให้ข้าฟังล่วงหน้าได้หรือไม่ เขาถามด้วยรอยยิ้ม Jiang Chen มุมปากของ Jiang Chen ยกขึ้นและรอยยิ้มจางๆถูกวาดขึ้นพูดติดตลกทำไมคุณถึงอยากเห็น Jiang Chen จริงๆเกิดอะไรขึ้นกับฉันฉันไม่สามารถเปรียบเทียบกับ Jiang Chen ได้อย่างไร ถูกต้องแล้ว เจียงเฉินหุยพูดแทรกขึ้นทันควันและพูดว่าฉันลูกชายของ Duotianzong ไม่สามารถเทียบได้กับ Jiang Chen ถ้าคุณต้องการให้ฉันเห็น Jiang Chen ตายแล้วคุณสามารถตามลูกชายและแต่งงานได้ลูกชายคุณกำลังพูดถึงอะไร เจียงหุยคุณต้องการต่อสู้ไหมเจียงจิ่วเทียนและคนอื่นๆยืนขึ้นทันทีและดุ ฉันกลัวว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จเจียงหุยมองอย่างเฉยเมยจ้องมองไปที่เจียงจิ่วเทียนและคนอื่นๆและพูดอย่างสบายๆว่าถ้าฉันเป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์มนุษย์และมีความสุขกับโชคของเผ่าพันธุ์มนุษย์ การฝึกฝนของฉันต้องไม่เกินสภาวะวุ่นวายอัญญประกาศคู่โอเคหยุดเถียงกันทั้งชูฉูยืนขึ้นและดุเมื่อได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็ปิดปากเงียบตาของทางจู่ๆมองไปที่ Jiang Chen และถามบอกฉันว่า Jiang Chen อยู่ที่ไหน ด้วยรอยยิ้มขี้เล่นบนใบหน้าของ Jiang Chen เขากล่าวว่าถ้าคุณต้องการทราบว่า Jiang Chen อยู่ที่ไหนให้แลกเปลี่ยนกับแสงที่ไม่มีที่สิ้นสุด นี่ทางจู่ๆลังเลเล็กน้อย อะไรนะ Jiang Chen ถามด้วยรอยยิ้มเป็นไปได้ไหมว่า Jiang Chen ไม่สำคัญเท่ากับแสงที่ไม่มีที่สิ้นสุดในใจคุณ ทางจู่ๆลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นพูดว่าโอเคฉันสัญญากับคุณ ทันทีเธอเรียกด้วยแสงที่ไม่มีที่สิ้นสุดลำแสงวิเศษที่พร่างพรายปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาและ Jiang Chen ก็ยิ้มเช่นกันฟื้นใบหน้าที่แท้จริงของเขาและพูดว่าฉันคือ Jiang Chen เมื่อเห็นว่าบุตรศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนไป ใบหน้าของถังชูชูก็เปลี่ยนไปทันทีและพูดว่าทำให้ฉันสนุกไหมคนอื่นๆมองดูตาม Jiang Chen แม้ว่าบุตรศักดิ์สิทธิ์จะกลายร่างเป็น Jiang Chen ด้วยออร่าแบบเดียวกับ Jiang Chen แต่พวกเขาไม่เชื่อว่าบุตรศักดิ์สิทธิ์คือ Jiang Chen ถ้าบุตรศักดิ์สิทธิ์คือ Jiang Chen พวกเขาคงจำกันได้นานแล้วแล้วจะเสียเวลาไปทำไม พวกเขาไม่เชื่อและทางจู่ๆก็ไม่เชื่อเช่นกันเมื่อเห็นการแสดงออกที่ไม่เชื่อของพวกเขา Jiang Chen ก็ผงะเล็กน้อยเขาปรากฏตัวขึ้นโดยอัตโนมัติแต่ไม่มีใครเชื่อตัวตนของเขา คุณไม่เชื่อด้วยซ้ำ Jiang Chen ยิ้มทางจู่ๆพูดอย่างเย็นชา อย่าคิดว่าฉันจะเชื่อคุณถ้าคุณมีลมหายใจแบบเดียวกับ Jiang Chen บอกฉันเร็วๆว่า Jiang Chen อยู่ที่ไหน Jiang Chen แวบและปรากฏตัวต่อหน้าทางจู่ๆอย่างแปลกประหลาดยืดตัวของเขา ออกอ้อมแขนไปกอดเธอแผ่วเบาเอวบางเฉียบทางจู่ๆต้องการต่อสู้แต่ถูกห่อหุ้มด้วยพลังอันทรงพลังเธอรู้สึกว่าพลังของเธอดูเหมือนจะถูกผนึกไว้และเธอต่อสู้เล็กน้อยราวกับว่าเธอทำตัวเหมือนเด็กทารก ปล่อยปล่อยฉันไป Jiang Chen เอาแขนโอบรอบเอวเรียวของเธอและพูดด้วยรอยยิ้มถ้าคุณไม่ปล่อยฉันแล้วจะเป็นอย่างไร คนร้ายเจียงนายแอนชานตะโกนเสียงดังดาบยาวปรากฏอยู่ในมือของเขาและเขาโจมตีอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งในการเพาะปลูกของเขาจะทำร้าย Jiang Chen ได้อย่างไร เมื่อเขาเห็น Jiang Chen ต่อหน้าเขาเขาก็หยุดไม่ว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถเจาะเข้าไปได้แม้แต่นิดเดียว บุตรศักดิ์สิทธิ์เจ้าเป็นบุตรที่ยิ่งใหญ่ของดูโอเชียนเซ็กเจ้าไม่กลัวที่จะทำลายชื่อเสียงของดูโอเชียนเซ็กเหรอ ดาวเฮงพูดอย่างเย็นชาเช่นกัน Jiang Chen เอาแขนโอบถังชูชูที่ไม่สามารถต้านทานได้และพูดอย่างหมดหนทางว่าฉันพูดไปหมดแล้วฉันคือ Jiang Chen สายตาของคนอื่นๆมองไปที่ Jiang Chen ไม่มีใครเชื่อว่าบุตรศักดิ์สิทธิ์ที่ติดตามจักรพรรดิวูเพื่อกวาดสิบอาณาจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดคือ Jiang Chen หากเป็น Jiang Chen จริงๆเขาคงเคยลักพาตัวถังชูชูมาก่อนดังนั้นเขาคงไม่ขโมยน้ำอมฤตแห่งสวรรค์และโลกจากสวรรค์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์